จากการที่กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้อนุมัติโครงการกิจกรรม ภายใต้กรอบนโยบาย หก ด้าน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่หน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน รวม สี่สิบหก โครงการ วงเงินทั้งสิ้นกว่า สองจุดแปด พันล้านบาท นับเป็นอีกก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนประเทศ สู่การเป็นดิจิทัลไทยแลนด์ ทั้งนี้ นางวรรณพรเทพหัสดิน ณ อยุธยา เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กล่าวว่า การที่กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาดิจิทัลในด้านต่างๆ จะช่วยให้เกิดการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มายกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ซึ่งครอบคลุมการพัฒนาทุกด้าน ตามนโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสดชเนี่ยเป็นกรมนโยบายนะคะเป็น national policy นะคะแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็จะมีกองทุนซึ่งเป็นจุดแข็งอันหนึ่งของสดชโดยการที่จะเป็นผู้ขับเคลื่อนนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ต้องเรียนว่ามีความภูมิใจมากนะคะกองทุนเนี่ยได้ดำเนินการมา สี่ ปี การให้ทุนก็เพิ่งเริ่มมาได้ประมาณแค่ สาม ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินงานเนี่ยเราทำด้วยด้วยใจที่เรามองว่าจะต้องเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็มีทิศทางของการกำหนดกรอบในการจัดสรรทุนแต่ละปีเนี่ยที่ชัดเจน มีการดำเนินงานที่ออกมาเป็นรูปธรรม เพราะว่าก่อนที่จะให้ทุนได้เนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องของความซ้ำซ้อนของงาน ของความซับซ้อนของโครงการที่จะเอาไปนะคะหรือแม้กระทั่งความคุ้มค่า เอาเงินไปแล้วเนี่ยมันเกิดความคุ้มค่าอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของทำได้จริง และที่สำคัญที่สุดต้องเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่ใช่ประโยชน์ประโยชน์กับผู้ขอรับทุน แต่หมายถึงเกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชน